การถูกโกงทรัพย์สินหรือการถูกโกงที่ดินของพี่น้องประชาชนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่อยู่ตามชนบทเนี่ยปัญหาเรื่องการถูกโกงที่ดินเนี่ยเป็นปัญหาที่ น่าปวดใจและก็น่าเจ็บใจนะครับเป็นเรื่องน่าที่เสียใจที่สุดในครอบครัวนะครับ การเสียที่ดินไปนั้นอาจจะ เสียเพราะ ความสมัครใจในเบื้องต้น โดยที่เรารู้เท่าไม่ถึงการนะครับเช่นเอาที่ดินไป ประกันหนี้บุคคลอื่นเอาที่ดินไปตั้งใจจะไปจดทะเบียนจำนองแต่ปรากฏว่าเจ้าหนี้น่ะ หลอกลวงให้ทำสัญญาขายฝากหรือทำสัญญาขายนะครับโดยลงชื่อในหนังสือมอบอำนาจที่ ไม่มีข้อความ ไว้นะครับกรณีเช่นนี้ก็สุ่มเสี่ยงกับการที่จะสูญเสียที่ดิน ประการที่2ก็คือการถูกหลอกหรือการถูกโกงตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ เช่นเอาที่ดินไปประกันเงินกู้โดยที่ทางเจ้าหนี้บอกว่าไม่ได้ไปทำอะไรเพียงแต่ให้ลูกหนี้เนี่ยหรือให้เราเนี่ยนะครับลงชื่อในกระดาษเปล่าด้วยความที่ไม่รู้ก็ลงชื่อในกระดาษเปล่าให้กับเจ้าหนี้ ในจำนวนหลายๆแผ่นและหลายเอกสารนะครับ หลังจากนั้นก็อาจจะมีกลวิธีหรือกรรมวิธีในการปลอมแปลงเอกสารกรอกข้อความลงในเอกสารแล้วก็ไปทำสัญญาทำเรื่องนิติกรรมการซื้อขายนิติกรรมต่างๆในสำนักงานที่ดินจนทำให้ที่ดินของพี่น้องประชาชนเนี่ยตกไปอยู่ในมือของผู้ที่ไม่หวังดีนะครับกรณีอย่างนี้เนี่ย ก็อยากจะเรียนพี่น้องประชาชนว่าในกรณีที่พวกเรานำโฉนดที่ดินหรือในเอกสารสิทธิ์ที่ดินเนี่ยไปมอบให้กับบุคคลอื่นถือไว้ไม่ว่ากรณีใดๆนะครับ อยากจะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยหมั่นตรวจสอบนะครับโดยไปตรวจสอบที่สำนักงานที่ดินว่าที่ดินของเราเนี่ยยังเป็นของเราอยู่หรือไม่นะครับ ถ้าสมมุติว่าที่ดินยังเป็นของเราอยู่ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีแต่ถ้าหากที่ดินกลับกลายเป็นกรรมสิทธิ์ผู้อื่นไปแล้วเนี่ยนะครับกรณีเช่นนี้เนี่ย ต้องให้เดือดเนื้อร้อนใจแล้วก็รีบที่จะดำเนินการแก้ไขโดยการตั้งข้อสังเกตไว้ก่อนในเบื้องต้นเนี่ยเราน่าจะถูกปลอมแปลงเอกสารไม่ว่าจะเป็นการกรอกข้อความลงในเอกสารที่เราไปเซ็นชื่อโดยที่ไม่ได้กรอกข้อความ หรือเราอาจจะถูกปลอมแปลงลายมือชื่อในเอกสารต่างๆเพื่อไปทำนิติกรรมที่สำนักงานที่ดินนะครับ ถ้าประสบเหตุอย่างนี้นะครับก่อนอื่นแล้วเนี่ยต้องไปแจ้งความดำเนินคดีที่สถานีตำรวจใกล้บ้านนะครับว่าเราได้สูญเสียที่ดินไปเพราะเหตุใดนะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับ สำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีจังหวัดต่างๆที่อยู่ในภูมิลำเนาของพี่น้องประชาชนนะครับที่อยู่ในภูมิลำเนาของท่านเนี่ยสามารถที่จะไปแจ้งความยื่นข้อเรียกร้องไปเรียกร้องให้อัยการได้ช่วยเหลือนะครับอันนี้ก็เป็นทางออกและทางแก้ไขที่ดีที่สุดที่พี่น้องประชาชนสูญเสียที่ดินไป